เรื่องธุรกิจความเชื่อ ธุรกิจปังด้วยความเชื่อ วัตถุเสริมดวง สีเสื้อมงคล เครื่องรางนำโชค การบูชาเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวเหล่านี้ล้วนดำเนินอยู่รอบตัวเราในทุกวัน ต่อให้ตัวเองไม่ได้เป็นคนสนใจในเรื่องเหนือธรรมชาติก็ตามที บางความเชื่อถูกส่งต่อฝังตัวแนบแน่นจนกลายเป็นวัฒนธรรม บางความศรัทธากำเนิดผ่านการปลุกเร้าด้วยกระแส เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่จางและวูบหายไป ก่อนจะเกิดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นใหม่เข้ามาแทนที่วงจรความเชื่อเดิม น่าสนใจว่าในขณะที่ยุคสมัยมีแต่ก้าวไปข้างหน้า ในความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไสยศาสตร์ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวแทนของความล้าหลัง กลับเติบโตเคียงคู่กันอย่างไม่เคยแยกจาก แม้ในกระทั่งปัจจุบัน ในด้านการทำธุรกิจก็ต้องพึ่งพาความเชื่อและการดูฮวงจุ้ย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ต้องไม่พลาด อยากธุรกิจปังๆ ต้องลองมูสักครั้ง ถือเป็นอีกความเชื่อในการทำธุรกิจทั้งในและต่างประเทศเลยก็ว่าได้ จะทำธุรกิจอะไรให้ปังต้องถามหมอดูกันบ้าง จึงเกิดคำคุ้นหูอย่างคำว่ามูเตลู หรือคำว่าสายมู ที่นำมาใช้กันมากมาย ที่สำคัญความเชื่อของสายมูได้กลายเป็นกลไกทางการตลาดที่สร้างเม็ดเงินได้อย่างสะพัด โดยอาศัยพื้นฐานความเชื่อและความศรัทธา บวกกับความหวังท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและสังคม อย่างไม่แบ่งแยกเจเนอเรชั่น ชนชั้น การศึกษาและธุรกิจ อ้างอิงมาจากไทยรัฐ ที เอช พลัส